ในส่วนของตำรวจนะครับก็มี ชุดนะครับยาเสพติด นะครับ บริหารจัดการโดยท่านรองธนรัตน์ ชุ่มสวัสดิ์ท่านรองต้านะฮะ ก็ได้ใช้เครื่องมือต่างๆที่ ที่ตำรวจภาคห้ามีอยู่นะครับทั้งให้เราจับกุมนะครับ ยาเสพติดได้ถึงสี่รายนะครับในจังหวัดพะเยาเชียงรายลำปางนะครับได้ยาบ้าทั้งหมดเท่าที่เห็นเนี่ย แปดจุดหก ล้านเม็ดแล้วก็ไอซ์ทั้งหมด สี่ร้อย ห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ในส่วนคดีแรกนะครับที่แม่กาพะเยา นะครับอันนี้ก็เป็นผลงานของชุด ยาเสพติดของท่านรองธนวัฒน์ ชุ่มสวัสดิ์นะฮะก็ได้วิเคราะห์ นะครับการเคลื่อนตัวของรถขนยานะครับ จาก ภาคกลางขึ้นเหนือแล้วก็กลับมาล่องขาขึ้นขาล่องปรากฏว่า ขาขึ้นเนี่ยมีรถมาสด้า เนี่ยพอพอเข้าด่านก็ขับรถหนี นะครับตำรวจก็ขับตามไปอีกเกือบสองกิโลนะครับ ก็ไปตามทันจอดรถทิ้งรถไว้แล้วก็หนี นะครับวิ่งหนีก็จับ ตัวได้ชื่อนาย เจริญทองนะครับคนเชียงรายนะครับสี่ล้านเมตรอันนี้ของแม่กาพะเยา นะครับบรรจุ กระสอบพลาสติกนะครับทั้งหมดสิบหกกระสอบนะครับ ก็รับสารภาพมีการจ้างแล้วก็ให้ขน ยาเสพติดเนี่ยจากพื้นที่เชียงแสนไปไปแพร่นะครับ แล้วก็ไปรับ นะครับไปรับไอ้คนขน ไปรับผู้ขนที่ ที่ปูซานใช่ไหมไปรับรถปิกอัพขนที่ปูซานนะครับ แล้วก็ไปรับยาแล้วก็จะกลับมา อ่ากลับมาแพร่ปรากฏว่าโดนพะเยาจับได้ก่อนอันนี้ได้สี่ล้านเมตรตรวจสอบรถต้องสงสัยนะครับเป็นรถนิสสันทะเบียนเก้าหกแปดศูนย์นะครับทะเบียนเชียงราย ตรวจสอบในรถนะครับพบยาบ้าทั้งหมด หนึ่งจุดหก ล้านเม็ด ของปราบลำปาง นะครับของทั้งทั้งทั้งผู้การ นี่นะครับก็เป็นเป็นผลการวิเคราะห์ของทีมงานท่านรองธนวัฒน์ ชุ่มสวัสดิ์เหมือนกัน มีรถขบวนขึ้น ขึ้นจากสมุทรปราการพอเข้าลำปางปุ๊บเนี่ย เอ ไอ เอ ไอ ของภาคห้านี่ก็จับได้แล้วขึ้นไม่เป็นไรขึ้นตามกันเป็นขบวนสามคันมีรถหกล้อคันหนึ่ง มีรถเก๋งฮอนด้าสองคันนะครับ ขึ้นจากลำปางก็เหลือรถบรรทุกหกล้อแปดสี่ แปดสี่กทมนะครับเข้าด่านปรากฏว่า หลังหลังบรรทุกอ่ะ เต็มด้วยเฟอร์นิเจอร์นะฮะ แต่ว่าพอเปิดเฟอร์นิเจอร์ด้านในมีช่องลับ มีช่องลับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเห็นรถลักษณะหกล้อปิดทึบแล้วก็มีช่องลับเนี่ยเราจับได้มากกว่า ห้าคันละลักษณะเดียวกันเลยมีเปิดเฟอร์นิเจอร์เปิดไปเจอห้องลับนี้นะฮะสามสิบแพ็คนะครับซ่อนอยู่ในช่องลับฝั่งคนขับนะครับเปิดออก รวมยอดทั้งหมดสามล้านเม็ดนะครับ รายที่สี่รายสุดท้ายนะครับของลำปางเหมือนกันด่านแม่พริกนะครับ ก็เป็นผลงานของชุดยาเสพติดของท่านรองต้าในการวิเคราะห์ นะครับการเคลื่อนตัว ขาขึ้นขาล่องเหมือนกันนะครับขาขึ้นขึ้นไป สองคันนะครับเป็น Isuzu Mu X แล้วก็ขาล่องเป็นอ่าเป็นและอีกคันหนึ่ง Toyota Revo นะครับ
ลำปางค่ะลำปางวันนี้มีสองคดีนะคะ ก็ได้รับสองสองเชิญเลยค่ะค่ะแล้วก็ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาค่ะ ค่ะ